มันจะไม่มีใครทำงานไม่พลาดแบบภูเมศบ้างเลยหรือไงวะ
แล้วทำไมคุณไม่เอาภูเมศกลับมาทำงานด้วยล่ะคะ เขาเป็นคนทำงานเก่ง แล้วก็ซื่อสัตย์กับคุณมาก นี่ คุณมีปัญหาอะไรกันเหรอคะทำไมต้องทำร้ายเขาขนาดนั้นด้วยอะ
ซื่อสัตย์เหรอ ที่ผมไม่อยากพูด เพราะผมไม่อยากอารมณ์เสียไปมากกว่านี้นะดาว
แล้วทำไมคุณต้องอารมณ์เสียด้วยล่ะคะ
ไม่ต้องทำแกล้งโง่ต่อหน้าผมอย่างนะดาว ถ้าคุณเป็นห่วงมันมากก็บอกมาเลย
ฉันก็แค่ถาม
คนเราถ้าไม่มีอะไรกันลึกซึ้ง มันจะคิดพาคุณหนีจากผมไปทำไม
คุณหมายความว่าไงคะ
ผมไปเจอมันเตรียมตั๋วเครื่องบินกับเงินเอาไว้ เพื่อจะพาคุณหนีไปจากผมไง ฉันคิดไว้อยู่แล้ว ว่าแกกับอิงดาวต้องเคยเป็นอะไรกันมาก่อน ดาวให้แกจัดการเรื่องเงินกับตั๋วเครื่องบินสินะ
คุณดาวเขาไม่รู้เรื่องครับ ทั้งหมดผมเป็นคนทำคนเดียว คุณรัฐปล่อยดาวไปเถอะนะครับ
แล้วคุณทำอะไรเขาอีก
เป็นห่วงมันมากงั้นเหรอ
ฉันไม่รู้หรอกนะคะว่าคุณไปได้ยินอะไรมา แต่ฉันกับภูเมศเราไม่ได้เป็นอะไรกัน เขาจะทำอะไร มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันอยู่แล้ว ฉันแค่ไม่อยากให้คุณเข้าใจผิด แล้วทำอะไรเกินกว่าเหตุ
ถ้าไม่ได้เป็นห่วงมันก็ไม่เป็นไร คุณก็ไม่ต้องกังวลอะไร แค่คุณทำตัวดีๆไม่คิดหักหลังผม คุณก็จะไม่ต้องลงเอยแบบมันหรอก
คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไงคะ คุณทำอะไรภูเมศเหรอ
ดาว ผมว่าคุณเอาเวลาไปสนใจตัวคุณกับหลานสาวคุณดีกว่านะ อย่าให้ใครจับได้ล่ะ ว่าไปทำอะไรกันมา
หมายความว่าไงคะ
คุณอยากให้ผมพูดเหรอ ว่าหลานสาวคุณเป็นฆาตกร
คุณรู้เหรอ
เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับคุณ ผมรู้หมดแหละ
วันนี้ฉันจะขอแค่เพื่อนที่เคยเป็นฉัน ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.